อำนวยการยากไหม ข้อสอบรอบนี้ย้ำอีกหนึ่งครั้งหลายคนยังไม่รู้เลย ว่าสอบอะไร หลายๆคนจริงๆที่ยังไม่รู้ว่าสอบอะไร ย้ำหลายรอบ เพราะมันคือสิ่งสำคัญ การสอบรอบนี้ที่เป็นใน10ยกเว้นพถ78จะสอบวิชาเหล่านี้ทั้งหมด ทุกสายงาน ทั้ง อก1สอ2 3คฝพถ5และ6สอบวิชาตามนี้หมดเลย รอบนี้ถ้าไม่ใช่ในร้อยไม่มีพลดนะคะ ใครที่จะซื้อหนังสือ ดูให้ดี พี่เห็นหลายอันเขาเขียนว่าเกณฑ์ใหม่แต่ไปดูวิชายังมีพลดอยู่เลย เรื่องหนังสือถามพี่มาเยอะเหมือนกันนะ ใครยังไม่มีหนังสือในใจพี่ขอฝากของพี่แล้วกันพี่ทำให้เพื่อ การสอบครั้งนี้โดยเฉพาะเลย นะคะถ้าใครยังไม่มีนะ อันนี้พี่ปูทำเองทุกตัวอักษร ทุกตัวอักษรเลยพี่ปูเป็นคนทำเองทั้งหมด ในเนื้อหาหนังสือ ของพี่ปูอาจจะเป็น E-book นะคะพี่ปูไม่ได้ทำเล่ม เพราะว่าพี่ปูทำคนเดียวเลยอยากลดขั้นตอน หลายๆอย่าง เพราะแค่นี้พี่ปูก็แบบตอบคำถามน้องไม่ทันแล้วนะ ถ้าพี่ปูต้องเอาไปเข้าเล่ม ต้องไปส่งของ แล้วก็ใส่ชื่อที่อยู่อะไรอย่างเงี้ยพี่กลัวมันผิดพลาด แล้วก็อีกอย่างคือลดเงินด้วยนะน้องๆก็ไม่ต้องจ่ายแพง พี่ก็ไม่ต้องเหนื่อยเพิ่ม ใคร ที่ซื้อไปแล้วอยากจะปริ้นออกมาพี่อนุญาตนะคะ แค่ขออย่างเดียวใครที่ซื้อไป อย่าเอาไปแจกเพื่อนก็พอ เราเอาไปอ่านเองน้องจะเอาไปใส่ในกู๊ดโน้ตจะเอาไปในใส่ในไดรฟ์ในอะไรได้หมดเลยพี่ไม่ว่าไม่หวง ให้น้องเอาไปใช้เอง ทำได้ทุกทางเลยไปปริ้นสัก 2-3 เล่มก็ได้ <laughs> ถ้ามีตังค์เยอะนะแต่เอาอ่านเองได้อย่าเอาไปแจกเพื่อนแค่นี้เองขอแค่นี้ นี่นะเนี่ยวิชานะคะเดี๋ยวจะเลื่อนให้ดู ตัววิชาหนังสือ นี่ วิชาล่าสุดนะคะเพราะว่าเสร็จ final คือคืนวันพฤหัส แล้วพี่ปูเริ่มทยอย ขายให้น้องๆเมื่อวันศุกร์ก่อนสอบเองนะ เนี่ย มีเขียนวิชาให้เรียบร้อยนะคะ ว่าอันไหนกี่คะแนน ตรงหน้าปกเลยจะเป็นรูปพี่ปู ยืนยิ้มอยู่นะ ต่อไปอันนี้คือตัวอย่างนะคะใน E-book สามารถเปิดดูได้ในโทรศัพท์ ดูได้ในแท็บเล็ตใน iPad หรือในคอมพิวเตอร์นะคะ ยิ่งใครแบบมี iPad แล้วมี Good Note อะไรอย่างเงี้ย มันก็เขียนลงข้างในได้เลยสะดวกนะ แต่ใครไม่สะดวกไปปริ้นได้เลยค่ะ ไม่หวงเอาทำเองไม่เป็นไร นี่คือตัวอย่างนะคะจำนวนหน้านะ มันมีทั้งหมด 420 หน้า พี่อัดให้เต็มที่เลย มีเนื้อหา แล้วก็มีชุดทดสอบทุกวิชา 3 ชุด และเฉลยละเอียดทั้งหมดนะคะ ที่พี่ปูทำให้เพื่อพิเศษกับน้องๆ เพราะว่าพี่ปูไม่ได้ยิงแอดนะ บอกไว้เลย เหมือนน้องๆที่เห็นคนอื่นอ่ะเขายิงแอดใช่ไหมที่น้องเห็นว่าแบบขายของอะไรอย่างเงี้ย แต่เนี้ยพี่ตั้งใจทำเพื่อให้น้องที่ติดตามพี่โดยเฉพาะ ก็เลยทำให้มันดี ตรงไหนผิดอะไรก็ทักมาบอกได้ เพราะพี่ปูทำเองมันผิดอยู่แล้ว พี่ทำเองทุกตัวอักษรเลย มันมีผิดพลาดอยู่แล้ว เนี่ยนะกฎหมายอยู่วิชาสุดท้ายนะคะ พี่ปูเรียงให้เลย เหมือนวิชาความรู้ทั่วไปอ่ะ เราสอบแค่10คะแนนก็จริง แต่พี่ปูใส่ในชุดทดสอบอ่ะ3ชุด ชุดละประมาณ20ข้อ แล้วก็เฉลยแบบละเอียด เพื่อให้น้องๆสามารถแบบทำได้ โดยที่ไม่ต้องถามเลยอ่ะ เพราะพี่จะไม่ใส่วิธีลัดเลยนะ แต่ถ้าเหมือนใครที่เห็นบางเล่มอ่ะ มันอาจจะลัด ถ้าใครที่พื้นไม่แน่น ก็จะไม่เข้าใจ แต่พี่ปูใส่ไปละเอียดทุกวิชานะคะ ทุกข้อเลย ยกเว้นกฎหมายบางอย่าง มันอธิบายนอกเหนือจากนั้นไม่ได้แล้ว หรือว่าสังคมเนาะ แล้วก็นี้คือตัวอย่างเห็นไหม พี่ปูอธิบายละเอียดเลยนะ เนี่ยเหมือนเอาข้อนี้ยกตัวอย่างแล้วกันนะ การนับขาก็จะออกบ่อยนะ การนับขาอันเนี้ยเหมือนโจทย์บอกว่า นับจำนวนขาของไก่ นก แมว เสือ รวมกันได้ 84 ขา ถ้าจำนวนขาไก่ นก แมว และเสือมีจำนวนเท่ากัน จงหาจำนวนสัตว์แต่ละชนิด พี่ก็อธิบายเลยว่าจำนวนขาของแต่ละอย่างมีเท่าไหร่เหมือนไก่มีกี่ขา ไก่มี2ขาเนาะ นกมีกี่ขา นกก็มี2ขา เสือมีกี่ขา เสือมี4ขา แมวมีกี่ขา แมวมี4ขา ก็เอาขาของแต่ละชนิดมาบวกกัน พอบวกกันแล้วเราก็จะได้จำนวนขาทั้งหมด แล้วเขาบอกแล้วว่าจำนวนเขาเท่ากัน ก็จับหารจำนวนขาได้เลยก็คือเอา 12 ไปหาร 84 นะคะ อันนี้ก็จะได้แล้วกับแต่ละชนิดก็มีอยู่ 7 ตัวเนาะ นี่นะคะ ตัวอย่าง ตรงเฉลยพี่ก็จะทำให้ละเอียดแบบนี้นะ ก่อนที่จะถึงแบบฝึกหัดอ่ะ พี่มีตัวอย่างโจทย์ให้อยู่แล้วด้วยนะ ที่ไม่นับแบบฝึกหัด เฉพาะคณิตอย่างเดียวถ้ารวมหมดแล้วอาจจะร้อยกว่าข้อด้วยซ้ำไปที่เป็นวิธีทำนะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ ถ้าใครยังไม่มีหรือมีแล้วยังไม่แบบอยากได้เพิ่มอะไรอย่างเงี้ย ฝาก E-book พี่ปูเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ เนื้อหาแล้วก็เฉลยละเอียด พี่ปูตั้งใจทำให้น้องๆ เพราะพี่ปูไม่อยากยิงแอด ไม่อยากจะขายเพื่อที่แบบเอากำไรแบบจริงๆจังๆอ่ะ พี่ทำด้วยใจนะคะ ใส่รายละเอียดที่แบบมันควรจะมีทั้งหมดอ่ะ เนี่ยที่ควรจะมีทั้งหมดในนี้ ที่เป็นวิชาต่างๆ ย้ำอีกสักทีเกณฑ์ 60% แต่ละรอบคนผ่านน้อยนะ คนสมัครแบบ 40,000 50,000 แต่ผ่านเกณฑ์ก็เป็นหลักพันเองนะ หรือยกตัวอย่างกพ.อย่างเงี้ย แต่ละปีเห็นไหมคนผ่านไม่เยอะ อันนี้เหมือนกัน เขาก็เป็นเกณฑ์เดียวกับกพ.เพราะเราสอบเข้าข้าราชการนะคะ เขาก็จะมีเกณฑ์ 60% ตรงนี้ น้องก็ต้องทำให้ผ่านเกณฑ์ทั้งสองอย่าง ทั้งกอไก่แล้วก็ขอไข่ ไม่งั้นก็คือต่อให้น้องได้100คะแนนน่ะ แต่เป็น100คะแนนจากภาคขอ ภาคกอไม่ผ่าน น้องก็ไม่ได้เป็นตำรวจนะ อันนี้ย้ำไว้ให้นะคะ และถ้าใครไม่มีตัวเลือกก็ติดต่อมาได้นะคะ E-book พี่ปูก็จะรีบตอบให้
หลังจากดูคลิปจบแล้วนะคะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็สามารถทักพี่ปูไปได้ที่ Facebook Fanpage PumdooZa ค่ะ และอย่าลืมนะคะ ชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์ และก็อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพี่ปูด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ